นี่เป็นกล้วยพันนิ้วนางรำที่ปลูกไว้ในสวนเกษตรบ้านไร่สวนสุข บ้านคำบอนตำบลยางอุ้มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งกำลังให้ผลผลิตที่ดี ซึ่งผลของกล้วยนิ้วนางรำขนาดผลเล็กเรียวยาว ปลายผลมีจุกชัดเจน บางผลตรง บางผลโค้งงอ การเรียงของผลไม่เป็นระเบียบจำนวนหวีต่อเครือประมาณ 8 หวี ผลดิบสีเขียวอมม่วงแดง ผลสุกก็จะมีสีเหลืองอมม่วงแดง มีเนื้อผลสุกสีเหลืองรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ไม่มีเมล็ด โดยนางสาวชื่นกมลปิ่นทุลีเจ้าของสวนเกษตรบ้านไร่สวนสุขได้กล่าวว่า สาเหตุที่ตนนำกล้วยพันธุ์นิ้วนางรำมาปลูก เนื่องจากเห็นว่าเป็นพันธุ์ที่แปลก และก็มีผลที่สวยสะดุดตา จากเริ่มปลูกไม่กี่ต้น ได้ทำการขยายเพิ่มจำนวนมาเป็นหลายสิบต้น โดยการขุดหน่อไปปลูกเพิ่มเติม โดยต้นที่เห็นอยู่นี้ปลูกมาประมาณ 6 เดือนแล้วก็ออกเครือออกผล ซึ่งกล้วยนิ้วนางรำถือเป็นกล้วยที่ปลูกง่าย ปลูกเหมือนกับกล้วยพันธุ์ชนิดอื่น ๆ ทั่วไป ซึ่งจากที่ตนปลูกกล้วยนิ้วนางรำนอกจากจะได้รับประทานผลแล้วยังสามารถจำหน่ายหน่อพันธุ์ ถือเป็นกล้วยอีกชนิดหนึ่งครับที่สร้างรายได้ที่ดีให้กับทางสวนแห่งนี้เลยทีเดียว
เอาสัมผัสนะครับอันนี้หน่วยออกม่วงม่วงนิ้วหมายถึงว่าคล้ายๆนิ้วคนนี่ครับไอ้อันนี้พันธุ์หยังครับเนี่ย
นิ้วนางรำครับ
นิ้วเนี่ยจ้ะนิ้วนางรำ
อ๋อนิ้วนางรำ
ครับผมนิ้วนางร
จ้ะ
ครับครับเอาสีเพิ่นเป็นจังซี่เด้ครับ
ำแม่นครับ
แม่นจ้ะ
ออกสีม่วงๆนี่บ่ครับ
จ้ะคันทั้งถือแดดหลายทั้งม่วงค่ะ
แม่นครับ
มันเขาสีมักแดดนะ
อืมครับหน่วยเพิ่นสิใหญ่บ่ครับหน่วยขนาดของเพิ่น
จ้ะ ใหญ่ใหญ่กว่านี้จ้ะใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งอะจ้ะโอ้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
เขาก็สิเต็มครับ
จ้ะเขาก็สิเต็มไหมอันนี้มันหน่อยจ้ะของกับตัดปีไหมค่ะ
เขาก็สิเต็ม
อ๋อหอกระตัดปี
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับครับก็แสดงว่าเป็นพันธุ์ที่หน่วยบ่ใหญ่คือกล้วยหอม
แม่นจ้ะหน่วยจะหน่อยก็กล้วยหอมจ้ะ
อ๋อ
พอดีคำ
อ๋อพอดีคำ
พอดีครับกำลังกินพอดีแซ่บๆอะจ้ะ
ครับพอดีคำ
อืมครับครับไอ้คุณลักษณะพิเศษของเพิ่นคือจังไดครับนิ้วนางรำนี่ครับ
แม่น
รูปทรงสวยสีสวยนะคะที่ขายได้ค่ะ
อืม อ๋อสีสวย
แม่นจะเป็นกล้วยแปลก
กล้วยแปลกเนาะ
จ้ะกล้วยแปลก
แล้วเพิ่นสิออกแตกต่างกันบ่ครับสำหรับเครือกับหน่วยเพิ่นที่เลือกที่เป็นแบบนี้ตลอดเลยทุกต้น
ก็แล้วแต่ลักษณะที่คล้ายๆตัวนี้จ้ะที่คล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าลักษณะก็คือ เขาจะเป็นเหมือนเฮาล่ำไหมค่ะเหมือนนิ้วเหมือนไป
นะฮะ
จ้ะ
เห็นบ่
แม่นค่ะ
อืมครับครับคือจังได๋จังเอานิ้วนางรำมาปลูกนี่ครับ
มักสีไหมค่ะ
มักสี
แม่นจะมักสีกับลักษณะเขาว่ามันงาม
อ๋อปลูกโดนปานใดล่ะครับนี่ครับ
อันแปลงนี่ป่ะค่ะ
แม่นครับแปลงนี้ครับ
แปลงนี่ผมก็ประมาณ6 เดือน7 เดือนแล้ว
แม่น6-7 เดือนแล้วครับ
ประมาณอยู่ว่างนี่ค่ะประมาณ 7 เดือน
อ๋อ 6-7 เดือนก็ได้หน่วยแล้วติครับ
แม่นจ้ะนี่ค่ะออกหน่วย
อืม
แล้วเที่ยเราก็เอาต้นใหญ่มา
แล้วเอาต้นใหญ่จังน้อยมาปลูกกะสิออกไว้จังสิไหมค่ะ
ออกไว้ครับ
จ้ะ
อ๋อครับครับบ่แม่นเพิ่นให้หน่อหลายแล้วบ่
โอ้หลายเฮี้ยงอัน
โอ้
6-7
นี้เป็น
หลายครับ
เดือน
พิเศษคือตัวนี้เลยค่ะนอหลายอันนี้ก้นมิแต่ห้อยก้นหมดเลยค่ะ
อันนี้ก้นไปแล้วว่าที่6-7 เดือนนี่ก้นไปหลายแล้วมันเถาะ
แม่นค่ะ ก้นไปหลายแล้วจ้ะก้นไปเป็น10แล้วมันนี่หมูนี่ขึ้นมาใหม่จ้ะ
อืม ก้นแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีก
จ้ะ
ครับ
ทางนี้ก็ก้นไปขึ้นมาใหม่เดี๋ยวหมูนี่นอหน่อยมันขึ้นมาแทนเลยจ้ะ
ครับเดี๋ยวเขาก็ปล่อยให้ใหญ่อีกเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นนออีกเขาก็ก้นอีก
แม่นแล้วเขาก็ก้น แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
แม่นครับ
อื
ดก
มครับครับเฮาเน้นปลูกนี่ เน้นเอานอหรือว่าเน้นเอาหน่วยครับนี่
เน้นเอาหน่อค่ะ
เน้นเอานอเนาะ
คันแม่นเฮาบ่กลนี่หน่วยเขาสิสมบูรณ์กว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้จ้ะ
แม่น ครับ
แต่บัดนี้เฮากลหน่อไปกระทบเขาเขาเลยน้อยลง
ครับ 6 เดือนนี่ก้นไปจักนอล่ะครับเนี่ยเอา
โอ้หลายจ้ะต้นนี้บ่หลุด 10จ้ะ
ต้นเดียวนี่ เป็น10แล้ว
เป็น10ขึ้นจ้ะต้นนี้เพราะว่าอันนี้หมู่นี่เป็นลูกเขาไหม
อันนี้ขึ้นหลายครับ
ขึ้นหลายเนาะเขาให้หน่อหลายจ้ะ
โอ้ ให้นอหลาย
ครับ
แม่นจ้ะ
ก้นไป 10แล้วผมเห็นอยู่นี่เหลืออยู่1
นอนหลายครับ
2 3เหลือ 5
จ้ะ
ครับ
ก็แสดงว่ามันไอ้6 เดือนนี่ได้15นอแล้วตัวนี้
จ้ะ
แม่นครับ
โอ้
หน่อหลายค่ะ
เขาสิขึ้นอีกบ่ครับเขาสิมีน้อยขึ้นไหมครับ
ขึ้นจ้ะจักหน่อยก็ขึ้นจ้ะ
ขึ้นครับ
อ๋อเจ้านายขึ้นอีก
จ้ะ
ครับผม
แม่นจ้ะ
แสดงว่าให้นอดก
ครับ
แม่นจ้ะ
<laughs> นอดก
<laughs> เป็นนอนดกครับ
ครับครับ ไอ้ช่วงหน้าแล้งนี่เขาไอ้หน้าหนาวนี่เขาก็ให้นอดกคือเก่าสิครับพี่นาย
การนอดกแต่ว่าซ่าซื่อๆจ้ะการ
อ๋อสาซื่อ
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ใหญ่ซื่อๆซ่า
ๆอ๋อมีผลแค่การเติบโตของเขาหน่อยนึง
แม่นจ้ะ
แม่นแม่นแม่นครับ
นอก็ยังคือเก่าแต่ว่าแค่แม่นหลาย
แต่ว่าให้นอให้หลายคือเก่า
หลายเขาครับแค่ระยะ
คือเก่าค่ะ
อ๋อ
สั้นขึ้นนี่ครับ
ระยะอันที่ความใหญ่ขึ้นจังซี่ไหมคะ
ความสูงความเหนือเขาสิ
อืม
สาแน่
ครับครับครับย่ำปลูกนี่ต้องเป็นร่องเป็นหยังบ่ครับหรือว่าไอ้ก้นหลุมแล้วก็ปลูกรวด
จ้ะ
ก้นหลุมครับ
แม่นจ้ะคนหลุมแล้วก็ปลูกเลยจ้ะ
ยกบ่
ครับ
อ๋อบ่ได้ยกร่องยกหยังให้เพิ่นบ่
บ่บ่ครับ
บ่จ้ะก็คือจังฟิวจัง
อ๋อ
ใส่เลยครับ
ซี่บ่ใส่ปลูก
อ๋อครับครับหลุมกับประมาณจักเส้นครับ
<laughs> 50 คูณ 50 ครับ
อ๋อ 50 คูณ 50
ครับผม
นะครับปลูกห่างกันไปไหนครับผมเห็นหลายต้นเลย
อยู่นี่นะเมตรกว่าครับเพราะว่า
อ๋อประมาณเมตรกว่า
ครับเพราะว่าเฮาเน้นเอานอครับ
จ้ะ เฮาเน้นหน่อไหมคะบ่ได้เน้นหน่วยไหมคะ
อ๋อมันผมเหลียวเบิ่งประมาณเมตรครึ่งเกือบ2
จ้ะ
เมตรบ่ถึง2ดอกประมาณ
บ่
จ้ะ
เมตรครึ่ง
ถึงครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับดูแลง่ายมันเถอะกล้วยนี่
ครับผม
อันนี้ดูแลง่ายเนาะหน่อหลายจ้ะ
อื มครับเอาถ้าพี่น้องสนใจครับอยากได้นอหรือว่าอยากจะมาศึกษาเรียนรู้ครับเพิ่นสิมาแบบใดจังใดครับผม
จ้ะ อ่าอิหยังก็
ศูนย์เรียนรู้บ้านไร่สวนสุขครับ
ครับครับ
ครับบ้านคำบอนหมู่ 3ตำบลยางอุ่มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ ครับครับบอกเบอร์โทรเพิ่นนะครับครับเพิ่นโทรมาถาม
0804416341จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
ค่ะ